สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายเอาความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ มาฝากเพื่อนๆชาวไทยกันค่ะ หลังจากที่ทาง High Pass Expressway สโมสรต้นสังกัดของน้องโมเมธนชาสุขสดสามารถเอาชนะ GScaltex ไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะ ที่ต้องพูดคำนี้ก็คือ 2 เซตแรกเนี่ย High Pass แพ้ไปก่อนค่ะ แล้ว High Pass เนี่ยก็มาเอาชนะได้ในช่วง 3 เซตหลังค่ะทุกคน โอ้โห พวกเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะผลการแข่งขันทั้งหมดก็เป็นทาง High Pass สามารถเอาชนะ GScaltex ได้ 3-2 เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมด 21-25 21-25 25-17 25-21 และ 15-11 ค่ะ โค้ชคิมจองมินซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทาง High Pass เนี่ยออกมาชื่นชมนักกีฬาของตัวเองเลยนะคะว่ามีสปิริตมีใจสู้มากๆ มีจิตวิญญาณของนักสู้อย่างแท้จริงแม้ว่านักกีฬาจะอยู่ในสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ 100% โดยเฉพาะโมมาที่กำลังเป็นหวัดอยู่ด้วย รวมไปถึงสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงทำให้การเคลื่อนไหวตัวของนักกีฬานั้นอาจจะช้าลงด้วยนะคะ แต่ว่านักกีฬาของทาง High Pass เนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีค่ะ ยังเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่ดีค่ะ โค้ชก็ออกมาชื่นชมกันยกใหญ่เลยค่ะ วันนี้แต่จะพามาอ่านคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะคะว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรและต้องกระซิบตรงนี้ค่ะว่ามีคอมเมนต์ที่ชื่นชมน้องโมเมกันหลายคอมเมนต์เลย เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะที่เราจะพูดถึงกันนะคะคอมเมนต์นี้มาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เขาได้เขียนเอาไว้ค่ะว่าไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย เกมนี้ฉันคิดว่า GScaltex จะเอาชนะได้แล้วแท้ๆ กลับมาพ่ายแพ้ซะอย่างนั้น High Pass ใจสู้มากจริงๆ ขอนับถือ เขาก็น่าจะเป็นแฟนคลับของ GScaltex นะคะ ที่ได้มาเขียนความคิดความเห็นเอาไว้แบบนี้นะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า GScaltex น่าจะปิดเกมได้ตั้งแต่เซต 4 แล้วนะ พลาดกันเองแท้ๆ ความคิดเห็นต่อมาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า นี่แหละคือเสน่ห์ของกีฬาวอลเลย์บอล เกมยังไม่จบจนกว่าจะได้แต้มสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ในช่วง 2 เซตแรก High Pass เล่นไม่ออกจริงๆ แต่พอเซต 3 ต้องขอชื่นชมเซตเตอร์ที่จ่ายบอลไปให้กับ middle block และจ่ายให้กับธนชา ทั้งสองคนนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง เขาชื่นชมนักกีฬาสาวไทยของเราด้วยค่ะ ก็เหมือนกับว่าในช่วง 2 เซตแรกที่ทาง High Pass นั้นเสียเปรียบมือเซตนะคะหรือว่าเซตเตอร์ของทาง High Pass เนี่ยก็เปลี่ยนจุดโจมตีค่ะ นอกจากจะจ่ายไปให้หัวเสาแล้วก็จ่ายมายังตำแหน่ง middle block แล้วก็จ่ายมาให้น้องโมเมมากขึ้นด้วยประมาณนั้นนะคะ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ค่ะ ต่อมาเขาได้เขียนเอาไว้ว่า High Pass Expressway เล่นเหมือนทีมที่ไม่มีอะไรจะเสียกล้าบุกกล้าเสี่ยง ทั้งๆที่ตัวเองแพ้ไปก็ไม่ได้จะเสียประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่เลย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า เซตที่ 5 คือหัวใจล้วนๆ ใครนิ่งกว่าก็จะเอาชนะไปได้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ทีแรกฉันคาดว่า GScaltex จะสามารถเอาชนะได้ 3-1 เซต แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า เกมรับของ High Pass Expressway เหนียวมากๆ มีความมั่นคงและแข็งแรง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า GScaltex ดูเหนื่อยล้ามากในช่วงเซตสุดท้าย เหมือนสมาธิหลุด คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่านี่แหละนะ คือศักดิ์ศรีของทีมอันดับหนึ่งของตาราง พวกเขาไม่เคยท้อถอยและไม่เคยยอมแพ้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า น่าเสียดายจริงๆ GScaltex เกือบจะเอาชนะได้แล้วเชียว ก็น่าจะเป็นแฟนคลับของทาง GScaltex เขาอะนะคะ และมีคนมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างด้วยค่ะ เขาบอกว่า GScaltex น่าจะต้องทบทวนเรื่องจิตวิทยาในการแข่งขันเกมแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า นี่แหละวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ สนุกจนหยุดดูไม่ได้ทุกวันนี้ฉันต้องมานั่งดูผลการแข่งขันย้อนหลังตลอด ชื่นชอบมากๆ ทักษะและศักยภาพของนักกีฬา สร้างความประทับใจต่อฉันจริงๆ เขาก็คงจะเป็นคนที่ชอบดูคลิปกีฬานะคะ ซึ่งต่ายเองก็ชอบเหมือนกันนะ ชอบย้อนไปดูคลิปเก่าๆ ย้อนไปดูไฮไลท์การแข่งขันเก่าๆเหมือนกันค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า High Pass Expressway พิสูจน์แล้วว่าทีมของพวกเขาจะไม่เป็นสองรองใครในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาชื่นชมน้องโมเมธนชชา แล้วก็ชื่นชมโมมาด้วยนะคะ เขาบอกว่าโมมาเธอเป็นปืนใหญ่ของทีม รุกหนักน่ากลัวและมีความเฉียบคม ส่วนธนชชา เธอเป็นเหมือนตัวที่คอยมาเติมเต็มในสิ่งที่ทีมขาด สร้างความสมดุลให้กับทีมและสามารถพลิกสถานการณ์ได้ในบางช่วง นี่แหละค่ะ เขาก็เขียนชื่นชมนักกีฬาสาวไทยของเราด้วยนะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ค่ะว่า นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกมการแข่งขัน 3-2 เซตเท่านั้น แต่มันคือการเอาชนะใจตัวเอง หากเราไม่ยอมแพ้ หากพวกเราทุกคนในทีมมีความฮึดสู้ และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เจออยู่ข้างหน้า ก็จะมีโอกาสชนะ และก็มีคนพูดถึงยกย่องมากถึงเพียงนี้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า ฉันซึ่งเป็นผู้ที่ได้เข้ามาชมการแข่งขันสด ต้องยอมรับเลยว่า GScaltex นั้นมีเกมรับที่เหนียวมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังสู้ทาง High Pass Expressway ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า เวลาที่ฉันมองหน้าสิทธิ์ว่าฉันรู้สึกว่าเหมือนเธอกดดันและเครียดอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า High Pass Expressway แสดงให้เห็นแล้วว่าทีมเวิร์กมีความสำคัญจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำเล่นๆแล้วนะ GScaltex คุณมีอะไรซ่อนอยู่ปล่อยมันออกมาให้หมด ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า ฉันดูการแข่งขันของ High Pass Expressway แล้วค่อนข้างประทับใจผลงานของนักกีฬาสาวไทย ธนัชชาสุขสด เธอทำได้ดีมากจริงๆ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ เขามาตอบคอมเมนต์เมื่อด้านล่างนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เขียนด้านล่างเอาไว้นะว่า โมมาแม้กระทั่งเป็นหวัดเธอก็ยังสู้สุดใจ แล้วก็มีคนมาบวกหนึ่งเห็นด้วยกดถูกใจกดหัวใจหรือส่งสติกเกอร์มา confirm เกี่ยวกับคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้เยอะแยะเลยนะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า เกมบล็อกของคิมเซมินนั้นไม่ธรรมดา เธอเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถในการเคลื่อนไหวตัวจริงๆ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า โมมาผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีม แม้ว่าเธอเป็นหวัด เธอก็ยังมีใจสู้ เธอสุดยอดมากๆ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ ได้เขียนเอาไว้นะคะว่า ทุกอย่างมันเหมือนจัดฉากเลยนะ GScaltex สามารถเอาชนะได้แล้ว 2-0 เซต แต่หลังจากนั้น High Pass ไม่รู้ลุกฟื้นมาจากไหน ก็มาพลิกเอาชนะปาดหน้า GScaltex ไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ นี่แหละค่ะคือการแสดงความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะคะ ว่าเขารู้สึกกันว่าอย่างไร หลังจากที่ High Pass Expressway สามารถเอาชนะ GScaltex ได้ 3-2 เซตแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ